ก่อนทองเบียร์คน
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกมว่ะ ในเมืองนะ ในเมือง
นี่เพื่อนสับอยู่เพื่อน
ไหนเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ทันแล้วตำรวจฮะไม่ต้องล่างไปเลยน้องไม่ต้องช่วยพี่
หน้าผมแตกยัง
ทางโรงพยาบาลเคลียร์ครับสอง
เขาหุ่นพี่เขา
เฮ้ย
ต้องไล่หุ่น
มาค่ายอาหารคันนึง
เขาเหมืองอ่ะเขาเหมืองอ่ะเพื่อนให้ไปรับอ่ะมีใครอยู่เขาเหมืองมั่งไอเฉินให้ไปรับอ่ะ
ไม่เกิน8 นาที
มันน่าจะเขาน่าจะนอนโรงพยาบาลนะฟ้า
พี่กังหัน
เขาเหมือง
กังหันตำรวจเป็นร้อยแล้วผมเคสใหม่ชิวๆชิวๆผมเคสใหม่ ดึงให้เคสใหม่ดึงให้
ผมโดนฮอแท็กนะพี่เขาโอเค
เกมอ่ะ
เข้ามาแล้วฟ้าวิ่งทางหน้าสอนอ
ตำรวจมา
ในเมือง อะไร ต้องลงนะต้อง
พี่เคสผมโคตรเยอะอะผมรอให้ชิวๆเคสใหม่ด้วย5 คัน6 คันแล้วก็ฮอเรียบคันครับ หันจะมานะกังหันจะมา
กลัวเพื่อนกลัวเฟรมกูกลัว
ต้อง
ยังไม่จ่ายพี่ถามพี่อาร์แล้วยังไม่จ่าย
อันเขาสองคันแล้ว สี่คนสี่คน
ได้เดี๋ยวพี่เฉินไป
สี่ห้าตัวเลย
ต้องเล่นติ่มได้ละ
โอเคก็โอเค
เฮ้ย เฮ้ย กูเจอตำรวจ ในเมืองมีตำรวจนะโรงพยาบาล
ผมโดนฮอแท็ก ไล่ผมเยอะจัดเลยอยู่บ้านฮิโรชิ ฮอพี่เหลือแต่ฮอหลุดตำรวจ
มันเหลือประมาณ4 นาที
เฮ้ยกูเจอไอ้พระราม8ตำรวจอยู่กูเต็มเป็น10เลย
มันจะเหินขึ้นมาเอาอยู่พี่อยู่ บนตึกติ๊กต็อกอ่ะ มันจะเหินมาเอาผมอ่ะ
โอ้เป็นไงโกโดนเหรอ
มันขึ้นมาไม่ได้พี่มันจอดอยู่ข้างล่าง บนของออกเนี่ยเคลียร์ครับโรงพยาบาลเคลียร์ตายหมด4 คน
ไปกี่นาทีนะพี่
4-5 นาทีจะเหลือแล้ว
จะยิงให้ไหนได้ปะ
มีปืนหรือว่าจะให้ช่วยขึ้นเขาโอเคได้นะเดี๋ยวไปช่วย
ตามผมพี่ทอตามผมมันตามผมมาตรงเห็น
ตำรวจไล่อาทิตย์หน้า
ฮอแดงที่ไหนนะฮอแดงอะ โอเค
สองคนฟ้า สองคนปืนตรงไหนนะปืนตรงไหน อีสปอร์ตตรงบีอ่ะคนนึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเกมว่ะ ในเมืองนะ ในเมือง
นี่เพื่อนสั่ง
ไหนเดี๋ยวไปช่วย
ไม่ทันแล้วตำรวจฮะไม่ต้องลากไปเลยน้องไม่ต้องช่วยพี่
หน้าผมแตกยังเลย
โรงพยาบาลเคลียร์ครับ
สองหุ่นพี่สองหุ่น
เฮ้ย
สองไล่หุ่น
ค่าอาหารคันนึงนะ
ข้างในหรือข้างนอกอะขยะอยู่ข้างใน
ข้างนอกขยะขับออกไปทางบ้านกันยัง
พอสุสานสุสานจะนพอกับตำรวจเยอะ
ว่าตำรวจตรง
เฮ้ยสามท่อมากันให้กูหน่อยดิได้ปะ
พาว10,000อ่ะที่พาว10,000
เฮ้ยกันให้หน่อยกันให้หน่อยสามท่ออ่ะสวยสวยเพื่อน
ปีสองศพนะที่พาว10,000อ่ะพาว10,000ข้างเอตายอ่ะ
มีตำรวจนะมีตำรวจนะ
1 นาที 50 วิอะพี่
กูโดนตำรวจอะ <laughs> โดนครึ่งหลอดไม่
ผมโดนตำรวจไล่อยู่ตรง
โดนอยู่ตรงเขาโคงเพลงอ่ะ
เขาค่ายทหาร
ต่ออะไร
ค่ายทหาร
เขาโคงเพลงอ่ะ
โดนเพื่อนมันตายได้ประมาณ
เฮ้ยกูรอดตำรวจเป็นร้อยกูรอดในเมืองไอ้เหี้ยซ่อมได้แล้วขอบคุณครับน้อง ใครกันให้พี่อย่างกี้เนี่ยเอารางวัลเป็นหนึ่งจวบ
พระเจ้า
เออแล้วง่วงละ
เพิ่งห่อไปนี่ต้อง
แจ้วเห็นไหม
เขาค่ายทหารแต่
หงอกหวยทั้งหมด แต่ว่าแจมเอาให้ตลอดเลย
วันตายของเจ้าไอ้เต้าเอี้ยว
ทันไม่ทัน เราลงน้ำได้ป่าวะ
ว่าไงครับ
ลงน้ำเหรอ
เหลือ5 นาทีนะ
ไม่เป็นไรฟิว
โอเวอร์นะพี่เรานะ
อะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ก็มึงขังกูก่อนเหรอ
ฟังไม่ฟัง
เจอเลย
ผมนี่
มันหลุยมันหลุย
แล้ว
เหี้ยช็อตปฏิหารจัดอะ
ว่านั่นไม่เกินสอง
ไอพี่บอกเขาแล้วนะว่า 5 ทุ่ม 10นะ 5 ทุ่ม 10ไป
ให้ชุบก่อนเลยใช่ไหมงั้นก็ไม่เราชุบเขาไม่ได้ต้องปล่อยทิ้งหน้าโรงพยาบาลครับ
ฮัลโหลไอ้ไม่มีมึงนี่ไหนไม่มีแถวเมืองบน
ต้องมาแล้วนะพี่ผมของผม
อยู่ปั๊มเนี่ยอยู่ปั๊ม
โรงพยาบาลนะ
ปั๊มโพข้าว
พวกเคสใหม่ปล่อยเขาหน้าโรงพยาบาลครับ
เดินเรือเท่าไหร่ได้ปะ
ได้เขาดีแล้วมารวมเลยก็ได้ครับ
ลงมาส่งจีไหมกูส่งจี เบอร์อะไร
สีแดงแรงฤทธิ์ดิ
นี่ไม่เคยมีเบอร์กู718ไม่เคยมีมาเลย
ไปค้าของกันเด้อ
เพื่อนอยู่นะกระหลัดกลาง
เออหมดยังครับเหลือโอ้หมดยัง
ตลาดกลางนะพี่คงไม่ได้
เนี่ยพี่ต้องช่วยตัดได้อะ
แถวไหนมีใครใกล้ๆแบบ ตรงคุกป่ะพี่ผมโดนไล่ผมเออแล้ว มันปล่อยผมแล้วพี่มันปล่อย
ไปรีเลยรีอะ ไดมอนด์เฮดใครอะ ฟิกเกอร์ดอ
กูเจอเบอร์ลินสองคนอ่ะ
ปล่อยเลยน้องปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยเซ็ตเลยเซ็ตเลยดีกว่ามันจะไม่เสียเวลาน้อง
มึงเคยไปรับยังเจียกูยืนอยู่กับเบอร์
อยู่แถวกลางๆเมืองกันเยอะไหมถ้าเกิดกลางเมืองเยอะเรา
ไปแล้วส่งจีมา
พี่แล้วถ้าผมโดนไล่อยู่อ่ะพี่ปล่อยเกมเลยปะ
โดนใครตำรวจอะเหรอ
ไม่พี่เคสใหม่
เคสใหม่เคสใหม่ปล่อยเลยบอกว่าตำรวจให้ศพตำรวจไปเลยปล่อยเกมไปเลยก็ได้เซตใหม่กันดีกว่า มันเออไปหมดแล้วนี่เซตแรกอ่ะ มีใครเหลืออีก1 ถึง 2 นาทีป่ะมีป่ะ ไม่มีหรอกผมบอกแล้ว
แต่ผมไม่เกิน10อ่ะแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะ
มีใครอยู่แถวโซนรถเหลืองป่ะ
มันเหลือเองนั่นน่าจะเหลือเองเคสเดียวแล้วน้อง
มีของผมมีเคสหนึ่งพี่
กี่นาทีครับ
ประมาณ2 นาทีท้ายพี่
โอเคโอเคลากไปก่อนลากไปก่อนลากไปก่อน
เรารวม
น่าจะหลุดป่ะน่าจะหลุดป่ะ